เป็นเรื่องของรั้วตำรวจนะครับที่เมื่อวานนี้ในความเคลื่อนไหวมีตลอดทั้งวันเลย
ใช
ต่อนแรกตอนเช้าคนก็คิดว่าจะจบอย่างชื่นมื่น
คิดคิดว่าจะจบลง landing แล้ว
มีภาพโอบเอวซึ่งกันและกันของสองบิ๊กตำรวจนะฮะบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อนั่นเองนะครับตอนเช้านี่เหมือนแถลงมาจะจะจะจบเลยนะ
ใช่ ค่ะ อ่า อืมปรากฏช่วงบ่ายมีพีค
ข้อขัดแย้ง พีคฮะ
พีคขึ้นมา <laughs> พีคสุดเลย
นายกนี่แหละก็สั่งเด้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กนะครับทั้งคู่เลยเข้ามาช่วยงานที่สำนักนายกแล้วก็มอบให้บิ๊กต่ายนั่งรักษาการแทนผบตรนะฮะนี่นะฮะคือเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่มีความยืดเยื้อวุ่นวายนะครับมีการกล่าวถึงกันไปมาในเรื่องคดี
อืม การแถลงของทนายเมื่อวันก่อนของบิ๊กโจ๊กนะคะ
ใช่
ซึ่งมีตัวอักษรย่อแล้วก็
เออ
มีนายตำรวจพัวพัน มันเหมือนกับมันจะ อื้อหือ ประชาชนเนี่ยเงี่ยหูฟังแล้วว่า
เป็นซีรีส์เลยอ่ะ ใช่
ข้อมูลหลังจากนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากจริงๆ
แล้วเชื่อว่าประชาในฐานะประชาชนทุกคนน่ะก็คงจะจะมีคำถามอยู่ในใจอ่ะ
อืม อืม อืม